สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอนำมาพบกับความงามของบอนสีอีกเช่นเคย ยามเช้าๆนี้ครับ วันนี้ขอเสนอบอนสีที่ชื่อว่า ลูกมณีแดงครับเพื่อนๆครับ ทำไมต้องลูกมณีแดงครับเพื่อนๆครับเอ่อคือบอนสีต้นนี้อ่ะผมซื้อมา จากเมล็ดนะครับที่เป็นลูกของมณีแดงเลยนะครับ ลูกของมณีแดงแต่เป็นไม้เมล็ดสุดท้ายก็ต้องตีเป็นลูกไม้นะครับ แต่ ผมใช้คำว่าลูกมณีแดงเพราะว่ามีความคล้ายละไม้คล้ายมณีแดงมากครับ แต่ไม่ต้องสนใจ ผมไม่สนใจผมสนใจที่ว่าความสวยงามของมันนะครับเพื่อนๆดูครับนี่ครับ ดูกระดูกครับเพื่อนๆครับ ดูกระดูกดำกระดูกดำเป็นบอนใบ อ่าใบไทยนะครับ อันนี้เป็นบอนใบไทยครับ <laughs> แหม ดู บอนใบไทยก็ออกยาวๆหน่อยๆนะฮะเป็นบอนใบไทย กระดูกนี่เหมือนศิลาเพชรเลยประมาณนั้นเลยครับ แต่ความกัดนี่ครับ กัดลึก กัดลึกดึงใบจนห่อมาเหมือนคุณหญิงทองม้วนนะครับ ประมาณนั้นเลยครับ คุณหญิงทองม้วนหรือว่าเป็นพวกไก่อ่า ทองมณีที่ผมเคยลงนะครับ ประมาณนี้แต่มีหลายตัวนะครับที่ดึงแบบนี้นะครับ ดูตอนเล็ก ๆ นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ตอนเล็กๆนี่ก็ ไม่ไม่เบานะครับ ไม่เบานะครับนี่ครับค่อยๆกัดสีขึ้นมาครับเพราะเป็นบอนกัดสีนะครับ แต่จุดเด่นคือกัด ลึก กัดลึกนะครับเหมือนเป็นหลุมลงไปนะครับ เหมือนประเภทสุดปรารถนาอย่างนี้ครับ แล้วก็ห่อดึงใบดึงขอบใบเข้ามาหากันเป็นเป็น เอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์และความสวยงามเฉพาะตัวของเขาเลยครับ ดูครับนี่ครับ ลูกมณีแดง เพราะเป็นเมล็ดของมณีแดงที่ผมขอซื้อเมล็ดมาจากเขาเลยครับ จากสวนเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับก้านดำปิ๊ด <laughs> ตอนแรกก็ออกแดงอมน้ำตาลนะครับ แล้วก็ดำนะครับ ตอนนี้ดูที่หลอดครับโอ้โหตอนนี้สงสัยหัวคงใหญ่แล้ว เพราะว่า หลอดนี่จะเป็นสีชมพูแล้วเมื่อกี้ใบออกมาเป็นสีเต็มแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆครับเต็มใบเลยเห็นไหมความเฉิดฉายของลูกมณีแดงครับเพื่อนๆครับ ครับแล้ววันนี้คงต้องลากันไปกับความงามของบอนสีที่ชื่อว่าลูกมณีแดงก่อนนะครับ และคลิปหน้ามาพบกับสวนบอนสีคุณธรรมใหม่ว่าจะเอาอะไรมากันนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ